สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเกษตรอีสานบ้านเฮา889ก็พาทุกท่านมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ของแม่เฒ่าครับผม แม่เฒ่าผมเองนะครับ เลาก็ดู๋ก็หมั่นเหลือเกินครับ เบิ่งครับ
พู้นล่ะครับบักม่วง
พู้นน่ะครับพี่น้องครับ กล้วยครับ ดกอยู่ครับ มีหลายเครือเลยครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งความดุความหมั่นของเลาครับ บักพริก บักเขือ บักหุ่งก็มีนะครับ นี่คือบักเขือนะครับผม พู้นน่ะ ทางนอกก็พู้นน่ะ ทุ่งนาครับ สวยงามนะครับ ยามแลงๆก็เป็นตาอยู่อยู่ แต่กลางวันก็สิร้อนครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับผม อันนี้ก็เป็นต้นบักนัดครับ บักนัดนะครับ หรือสับปะรดนะครับผม หม้องนี้ก็สิเป็นบักเขือครับผม มีข่า มีหยังหลายอย่างนะครับผม นะครับ มีกกกล้วยพร้อมนะ ปลูกกกล้วยนำ อันนี้เป็นกล้วยหอมนะครับ ทางหลังก็สิเป็นไอ้กกขี้เหล็กครับ ผมปลูกไว้สมัยแต่กี้นะครับ ปลูกไว้ก็ได้เก็บแกงอยู่เรื่อยๆเด้อครับผม ผักขี้เหล็กนี่ปลูกอยู่สี่ห้าต้นนะครับ เบิ่งครับ